สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีรถยนต์สวยๆนะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รถยนต์คันนี้เป็น Honda Civic ES นะคะ ปี 02 สีน้ำตาลนะคะ หล่อๆเลยนะคะ ของแต่งนี่ล้นๆเลยค่ะทุกท่าน ราคา 129,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ D17A ค่ะ ค้ำโช้คหน้าเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะคะ เบาะหน้าและเบาะหลังนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เจ้าของทำมาใหม่เลยนะคะ พรมก็เป็นพรมหมากรุกนะคะ ทุกท่านเบิกใหม่เช่นกันค่ะ สีรอบคันสวยๆเงาวิ้งวับนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ล้อแม็กก็ เป็นล้อแม็ก CE 28 นะคะ ขอบ 15 เบิกมาใหม่เช่นกันนะคะ ยางปี 18 นะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เอาไปใช้กันแบบยาวๆได้เลยนะคะ ดิสเบรก2ล้อค่ะ ท่อซิ่งทรง GS นะคะ ไฟท้ายเป็นโดนัทนะคะ ตามรูปนี้นะคะ กระจังหน้า RS เบิกใหม่ค่ะ ขออภัยที่พูดผิดด้วยนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ใช้งานได้ครบๆนะคะ ภายในโอ้โหหรูหรามากเลยค่ะทุกท่าน คุ้มราคาเลยนะคะ โช้ค 4 ต้นนะคะ เจ้าของเพิ่งเช็คน้ำมันมาใหม่นะคะ ไปใช้งานแบบยาวเลยค่ะ ช่วงล่างดีพร้อมใช้แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีพรบปี 65 นะคะ รถยนต์คันนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย เดินทางไกลได้สบายนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์ดีๆนะคะ ใครกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ 129,000 บาทค่ะ ต่อรองกันได้นะคะท่านใดสนใจรถยนต์สวยๆคันนี้นะคะ อย่างหล่อจัดหนักจัดเต็มคันนี้ แนะนำให้โทรไปคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน ราคาต่อรองกันได้นะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ รวมรถมือ 2 JK ขอลาไปก่อนนะคะ มาแนะนำรถสวยๆถูกๆดีๆ แบบนี้มีทุกวันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ